สวัสดีค่ะพบกับช่วง The Sims Multiverse แล้ววันนี้เราก็ไปเจอพี่โจอี้บอยในจักรวาล The Sims เนี่ยเห็นไหมว่าคล้ายมากเลยนะทุกคนถ้าเทียบกับรูปนี้ เพราะฉะนั้นเราจะนำมาปรับแต่งนิดหน่อย ได้เวลาส่อง Instagram ของพี่โจแล้วนะคะ แล้วเราก็เลือกรูปนี้มาเพื่อเป็นต้นแบบในการปรับแต่ง ทางคิ้ว ตา จมูก ปาก หนวด สัดส่วนหน้าแล้วก็หูนะคะ เอาให้คล้ายกันได้มากที่สุด มาเราก็ปรับแต่งกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนก็ในสัดส่วนของการเลือกคิ้วบอกเลยว่าค่อนข้างเลือกยากเนาะเพราะเราไม่ได้ ลง mod หรือว่า CC ส่วนเสริมใดๆทั้งสิ้น อันนี้เป็น original ของเกมเลย แล้ว พี่โจก็มีรูปหันข้างให้กับเรานะคะ เราก็เลือกรูปหันข้างของพี่โจมา2รูป เพื่อที่จะ ดูด้านข้างให้พี่โจนะคะ สะดวกอีกแล้วทุกคนโอ้พี่ๆเขามีมุมหันข้างเนาะนึกว่าจะมีแต่แบบมุมด้านหน้าอย่างเดียว อ่ะเรียบร้อยแล้วก็มาปรับนิดปรับหน่อย ดูเหมือนพี่โจขึ้นมาไหมทุกคน ถึงช่วงปรับซิกแพคให้กับหนุ่มๆเนี่ยนะคะ เหมียวชอบมากนะคะณจุดนี้ ทรงผมก็เลือกให้พี่โจได้หลายทรงเลย ทรงไหนก็ดูเท่ดูเหมาะกับพี่เขามากๆ แต่เราว่าทรงเนี้ยคล้ายกับในรูปใน IG ของพี่โจมากที่สุดแล้วนะ แต่ว่าทรงอื่นๆก็สวยหลายทรงนะ คือแบบดูเก๋อะ ทรงนี้ก็ดูเป็นทรงปัจจุบันของเฮียแกนะ แต่แบบ เหมียวว่าทรงเดิมก็โอเค ทรงเมื่อกี้หมายถึงว่า ทรงที่บอกว่าเหมือนในรูปใน IG เนี่ยค่ะ ทรงนี้ดูเหมาะกับ พี่โจมากๆแล้วนะคะ จัดไปปรับแต่งสีผิวกันให้เรียบร้อย ต่อไปเป็นการหาเสื้อทุกคน พี่โจชอบใส่เสื้อผ้าลุคประมาณนี้มากๆเลยนะ บอกเลยว่าเป็น everyday look ของพี่โจเลยนะคะ แล้วมันก็ดันมีเสื้อใน The Sims จริงๆทุกคน เราก็ตั้งชื่อไปเลยว่าโจอี้นามสกุลบอยไปเลยนะคะ เรามาดูท่าเดินของพี่โจกันดีกว่าว่าจะเลือกท่าเดินแบบไหนให้กับเฮียเขาดี เหมียวเห็นท่าเดินของพี่แกตอนแกไปทะเลอ่ะ แล้วคิดว่าเนี่ยท่าเนี้ยเหมาะกับพี่เขามากๆเลยนะ คือเดินแบบดูเป็นคนอารมณ์ดีเดินธรรมะทะแมงดูชิวๆแบบนี้ค่ะ เอาท่านี้เลยดีกว่าทุกคนเหมาะกับพี่โจมากๆสำหรับอุปนิสัยของพี่โจ พี่โจเป็นคนชอบเล่นกีฬา extreme ทุกชนิด เพราะฉะนั้นให้ เป็นอุปนิสัยที่ชอบออกกำลังกายไปเลยนะคะ เป็นนักเพาะกายไปเลย และเป็นคนที่กระตือรือร้น ชอบเล่นกีฬาทางน้ำ นะเล่นเซิร์ฟ เล่นอะไรต่างๆที่เป็นทางน้ำกิจกรรมทางน้ำก็เลือกให้พี่เขาไปแล้วก็ชอบเข้าสังคม นะเหมาะแล้วเหมาะมากๆเลยนะคะกับพี่โจของเราหันดู เดินร่างแล้วก็หน้าตาน่าเอ็นดูนะยิ่งด้านข้างนี่เหมียวภูมิใจที่เหมือนนะ เหมือนนะเหมือนกับด้านหน้าอีกอ่ะ อุ้ยหล่ออ่ะโอ้ยฉันหลงรักซิมตัวนี้มากเลยคือหลงรักกว่าพี่แบงค์ที่เราสร้างไปก่อนหน้านี้อีกนะคะ เพราะว่าดูแบบ ดูเป็นพี่โจอ่ะน่ารักอ่ะ มาทุกคนพี่โจพร้อมแล้วกับการอยู่ในจักรวาลของ The Sims นะคะลำดับแรกไม่ให้น้อยหน้ากัน เราจะให้พี่โจนั้นโชว์การร้องเพลงก่อนเลย มาฟังเสียงพี่โจกันค่ะทุกคน
Dure da la fa de ra. Bre. Re. <clears throat> Fa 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 fa. Fra de ra la de ro.
อาจารย์เสียงดีจนได้รางวัลไมค์ทองคำเลยนะทุกคนเป็นกำลังใจพี่โจหน่อยเดี๋ยวเราจะให้พี่โจโชว์ความร่ำรวยตามวิถีแรปเปอร์ให้ดูนะคะ
Woo! <laughs> Woohoo! <laughs>
ครั้งต่อไป เราจะพบเจอใครในจักรวาลของ The Sims อีก ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ